เกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา กองทัพภาคที่ 2 ประกาศเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคกับกัมพูชาออกไปอย่างไม่มีกำหนด เหตุผลคือ ฝ่ายกัมพูชายังไม่สามารถนำเสนอแผนการที่ชัดเจน เกี่ยวกับการถอนอาวุธหนัก และการเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้ แม้จะมีการประชุมและแลกเปลี่ยนเอกสารกันหลายครั้ง แต่กัมพูชายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม เกี่ยวกับการปรับกำลังพล หรือการกำหนดพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิด การเลื่อนครั้งนี้มีขึ้นเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของข้อตกลง และหลีกเลี่ยงการบิดเบือนข้อเท็จจริง กองทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่าจะยังคงดำเนินการภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อรักษาสันติภาพและความมั่นคงของชาติ คุณคิดว่าการเลื่อนประชุมครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อสถานการณ์ชายแดน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ